สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ จี เอ็ม โอ นะครับ Gamer of Blind นะครับ วันนี้ก็สอนอะไรดี อืม สอนทำลิฟต์รถไฟดีกว่าครับ เดี๋ยวขอรีเซ็ตก่อนครับ ของที่เราต้องเตรียมก็มีครับ ลิฟต์รถไฟ รถ รางรถครับ รถไฟ บล็อกอะไรก็ได้ เพื่อความสวยงาม ผมจะใช้กระจกด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกวางงี้ครับ แล้วก็ทุบบล็อกไว้ตรงนี้ ให้รถไฟมันไหลเข้าไป แล้วก็ทุบตรงนี้ครับ โอ้ ไม่ติด โอ้ ก่อขึ้นมา สักประมาณ สามคูณห้าครับ งั้นผมจะใช้สี่คูณห้าดีกว่า จะได้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ก่อมาข้างๆอีก เออ ผมลืมของอันนี้ อันนี้สำคัญเลยครับเนี่ย ไอ เอาบันไดดีกว่าครับ บันได บันไดวางไว้อย่างนี้นะครับ ก็ วางหินไว้อย่างนี้ เอ้ย แล้วเอา รถไฟวางไว้อย่างนี้ครับ รางรถก็วางไว้อย่างนี้ แล้วก็คุณก็ทำให้มันไหลลงไปอะ อ้าว ลงเด้ เอ๊ะ มันก็จะยากงี้แหละครับ ถ้าคนไม่ค่อยจะเป็น โอเค ลงไปแล้ว แล้วเราก็ก่อใหม่นะครับ ก่อขึ้นมา สี่คูณห้า เหมือนเดิม ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเป็นที่พอใจของคุณนะ งั้นผมจะเอาแค่ หนึ่ง สอง สามชั้นครับ สามชั้น ไม่เอามากครับ นี่ครับ อ่า รถราง ไม่งั้นวางรถไฟไม่ได้ครับ ก็ให้มันไหล ผมเกือบลืมน่ะ วางไว้งี้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ เสียงนี่มัน เมื่อไหร่รถไฟจะลงวะเนี่ย ลงดีเฮ้ย ตอนนี้ขอความสงบนิดนึงนะครับ คนที่นั่งข้างๆผมครับ เฮ้ กากขั้นเทพ เอางี้เลยดีกว่า แนวดิ ล่วงไปแล้ว โอเค จะได้เงี้ย เอาแค่สามชั้น เสร็จแล้วก็ตกแต่งอะไร ก็เรื่องของคุณนะ ทุบ ผมเอาแค่นี้นะครับ ไม่เอาอะไรมาก ขี้เกียจเรื่องมาก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูนะครับ คุณไม่ต้องคลิกขวาอย่างนี้ก็ได้นะ คุณก็ไปคลิกขวานี้เลย แล้วก็ขึ้นไป ได้แล้วครับเนี่ย แต่ เอ๊ะ ทำไมเวลาขึ้นแล้วทำไมมันร่วงเวลาคลิกตรงราง มีวิธีง่ายๆครับ คือคุณก็ทำมาเฉียงๆอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ วางรถไฟ ไป เสร็จแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูใหม่นะครับ อ่า คลิกขวาค้างเลยก็ได้ครับ นะครับ ขึ้นมาได้แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ค่อยมาเจอกันใหม่กับรายการ จี โอ เอ็ม นะครับ